อันนี้เป็นวันแม่เนาะ ผู้เขาก็มาลืมแม่ก็ยินดีแม่ก็เคยลืมสู่สักวันอ่ะ เพราะว่าเอากินไปให้เขาเด้อแกงฟักแกงบะฟักแกงบะฟักเหมือนกัน หมดสิบบ้านเด้อเออแกงฟักแล้ววันนี้ ยิบเตียวคนเดียว สอยแล้วหมดแล้วก็ใส่เสื้อวันนี้แต่งตัวธรรมดาละ เอาก็
สบายแล้วเนาะ
อายุวันนะสุขะพละพึงมีกับสู่ทุกๆทุกคน คิดสิ่งใดในทางที่ชอบที่ควรขอให้สมหวังโดยเร็วเทิน บ่ว่าจะเป็น ลูกเป็นหลานเป็นเครือญาติเป็นหยังก็ ผู้มีความสุข ขอให้สุขสมใจ ขอให้มีสติทุกเมื่อเชื่อวันขอให้สมหวังสมหวังตลอดไปเถิดขอให้หนุ่มสมหวังในตัวของลูก นี้จะได้ก็ไม่แซ่หวดพอ เพราะว่า ไม่แซ่ไม่แซ่ก็มีคำอู้ที่ดีๆสอนมัน มันแอกข้างมันอย่างใดก็จ้างหัวมันแอบน้อยมันหู้หมด แอบน้อยมันหู้หมดอ่ะมันหู้เมียมันจะต้องหู้วันหนึ่ง เอาล่ะ สุขใดที่ลูกว่าเป็นสติขอให้ทำสุขนั้นได้สำเร็จสมประสงค์เถิดสาธุสาธุขอลูกลูกลูก